วิธีทำใจเมื่อต้องเจอหน้าแฟนเก่าในที่ทำงานทุกวัน สาวๆ เคยได้ยินไหมคะว่ายิ่งใกล้ยิ่งเจ็บ หากเลิกแล้วต่างคนต่างไปอาจจะเจ็บน้อยกว่า เมื่อเทียบกันกับคนที่เคยรักต้องเจอหน้ากันทุกวันในที่ทำงาน โดยเฉพาะสาวๆ ที่ต้องทำงานร่วมกับแฟนเก่า PRvariety Content ดีๆสำหรับผู้หญิง มีวิธีรับมือสำหรับคนที่ต้องเจอและทำงานร่วมกับแฟนเก่าทุกวันมาฝากค่ะ 1. ระมัดระวังท่าที ควรใส่ใจในเรื่องของการวางตัวในขณะที่อยู่ต่อหน้าแฟนเก่าอยู่เสมอนะคะ ก่อนที่คุณจะเผลอทำอะไรลงไป จนทำให้ทั้งแฟนเก่าและเพื่อนร่วมงานคนอื่นสังเกตเห็นได้ อย่างเช่น การพูดรัวๆ มือไม้สั่น หน้าแดง หรือมีน้ำเสียงที่เปลี่ยนไปเป็นต้น หากคุณไม่อยากให้แฟนเก่ารู้ว่ากำลังหวั่นไหว และกระทบต่อการทำงาน ควรตั้งสติให้มั่นค่ะ แล้วทำตัวให้เป็นปกติเหมือนที่เคยทำ ไม่ว่าจะเป็นท่าทางการทำงาน การพูดคุย หรือพฤติกรรมอื่นๆก็ตามค่ะ 2. ไม่รับรู้ความเป็นไป หากมันยากเกินจะรับมือก็อาจจะขอความร่วมมือเพื่อนในที่ทำงานให้หยุดพูดถึงเรื่องดังกล่าวสักพัก แล้วก็ไม่เอาตัวเองเข้าไปยุ่งเกี่ยวกับแฟนเก่าอีก ยกเว้น แต่ยกเว้นเฉพาะเรื่องงานนะคะ เพราะในระหว่างที่คุณหลบหน้าหลบตาก็คงจะช่วยได้มากกว่า หากไม่ได้ยินข่าวคราวใดๆของแฟนเก่าอีกเลย 3. มองให้เป็นเรื่องขำๆ จากเรื่องเครียดๆก็ลองคิดให้กลายเป็นเรื่องที่ขำขันในหมู่เพื่อนฝูงด้วยกันเอง หรือนำมุกตลกมุกขำขันมาช่วยลดความตึงเครียด เมื่อต้องทำงานร่วมกับแฟนเก่าก็ได้นะคะ เพราะวิธีนี้ไม่ได้ช่วยให้อารมณ์ของคุณกลับมาเป็นปกติเร็วขึ้นเท่านั้น แต่ยังช่วยเสริมสร้างอารมณ์ให้มั่นคงแข็งแรงมากขึ้นด้วยค่ะ 4. โฟกัสเฉพาะเรื่องงาน ในเมื่อตอนนี้คุณก็ได้เรียนรู้แล้วว่าการมีรักในที่ทำงานและต้องเลิกกันมันไม่ดียังไงบ้าง ฉะนั้นหลีกเลี่ยงการมีรักในที่ทำงานจะดีกว่านะคะ พร้อมกันนั้นก็หันไปโฟกัสเฉพาะเรื่องงานแทน ซึ่งนอกจากจะช่วยให้คุณดูเป็นมืออาชีพในการทำงานแล้ว ยังอาจจะเป็นการเพิ่มโอกาสความก้าวหน้าในเรื่องงานกับตัวเองอีกด้วยค่ะ สาวๆ คนไหนหากว่างปุ๊บเป็นต้องคิดถึงแฟนเก่าแล้วก็อาจจะลองหันไปทำกิจกรรมอื่นๆ ที่มีประโยชน์กับตัวเองมากขึ้นนะคะ อย่างเช่น ออกกำลังกาย ทำงานอดิเรก หรือศึกษาข้อมูลที่เกี่ยวข้องกับการทำงานให้มากขึ้น เพื่อเป็นการพัฒนาตัวเองค่ะ ติดตาม PRvariety Content ดีๆสำหรับผู้หญิงได้ในคลิปหน้า ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ช่อง PRvariety ด้วยนะคะ